เดี๋ยวจะให้น้องแซนนะครับเป็นผู้สาธิตให้ดูนะโอเคคันนี้เป็นเกียร์ออโต้นะครับน้องแซนเหยียบเบรกนะ อ่าแล้วก็เข้าเกียร์ D ได เอาล่ะเดี๋ยวเราจะถอยเข้าซองทางด้านขวาให้ตัวรถข้างขวานะครับ ชิดมาทางหน้ารถของคันสีแดงกับคันสีดำไว้นะ คันสีแดงนะครับน้องแซนครูจะเรียกว่าคันที่หนึ่งนะ โอเคช่องที่เราจะถอยคือช่องนี้ใช่ไหมก็คือคันที่สองให้หัวไหล่เราอยู่ตรงป้ายทะเบียนของคันสีดำคือคันที่เท่าไหร่
คันที่สามครับ
โอเคหยุดอันนี้คือการถอยหลังเข้าซองโดยให้หักหน้ารถเราไปฝั่งตรงข้ามกับช่องที่เราจะถอยนะเมื่อกี้เราจะถอยเข้าซองด้านขวาใช่ไหมก็หักซ้ายไปให้สุดวงในเลยครับโอเคสุดละคายนิดนึง หักสลับมือก่อน อ่าโอเคก่อนที่เราจะขยับรถตั้งขึ้นไปนะครับน้องแซนดูกระจกซ้ายนะไม่มีใครมานะ ฝั่งตรงข้ามข้างหน้ารถเราไม่มีใครนะปลอดภัยนะปล่อยรถไหลช้าๆนะครับมองหน้ารถแล้วก็สลับมองกับกระจกมองข้างด้านขวานะครับมองหน้ารถทีนึงมองขวาทีนึง โอเคให้เห็นช่องที่เราจะถอยนะขึ้นไปนิดนึงได้ อ่ะประมาณนี้สวยไหม โอเคอ่ะเดี๋ยวน้องแซนเอากระจกลงเอากระจกคำว่าออโต้กดลง อ่าจะเห็นได้ชัดขึ้นชัดขึ้นไหมโอเคนะโอเคเมื่อกี้เราหักซ้ายสุดใช่ไหมคืนขวาสองรอบนับหนึ่งนับสองโอเคเข้าเกียร์ถอยหลัง อ่าเราจะถอยด้านไหนครับถอยด้านขวาเอามองขวานะครับอ่าปล่อยรถไหลครับมองขวานะแล้วก็หมุนขวานะครับ ให้ชิดรถคันสีดำไว้ถอยด้านไหนมองด้านนั้นโอเคหักพวงมาลัยครั้งแค่นี้พอก่อนมองหน้ารถจะปาดชนฝั่งตรงข้ามไหมปล่อยรถไหล โอเคถ้าหากเราหักเพิ่มนะครับชิดคันสีดำไว้นะถ้าชิดคันสีดำมากเท่าไหร่โอกาสจะชนทางด้านซ้ายก็จะน้อยลงนะโอเคเราจะรู้ได้ว่าไม่ชนคันซ้ายเห็นท้ายรถเขาโอเค รถเข้าช่องแล้วนะอ้าวหน้ารถตรงแล้วหยุดขึ้นครับ โอเคแล้วปล่อยรถไหลช้าๆนะครับ อ่าปล่อยรถไหลนะเดี๋ยวครูขอเอากระจกลงนิดนึงโอเค เวลาถอยหลังนะครับให้ล้อหลังของเรานะทับ เส้นสีขาวที่ปิดท้ายด้านหลังนะครับโอเคถ้าทางด้านซ้ายอาจจะมองยากนะครับเพราะว่ามีท่อระบายน้ำอยู่นะให้มองด้านขวานะครับโอเคด้านขวาเห็นเส้นสีขาวยัง
หนังครับ
โอเคนี่เห็นเส้นสีขาวที่ปิดท้ายแล้วนะ โอเคล้อหลังเรามองไม่เห็นนะครับให้มองตรงนี้น้องน้องแซนแป๊บนึงเดี๋ยวครูจะให้ดูอย่างนี้แทน ถ้าล้อหลังเรามองไม่เห็นนะเราสามารถมองอะไรเปรียบเทียบได้ เราสามารถมอง อ่าแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวผมหารถก่อน เจอแล้ว นี่ เราสามารถมองอะไรรู้ไหม มองซุ้มล้อเนี่ยเห็นล้อหลังนะนี่นี่ถ้าเป็นคันสีขาวนี่ล้อหลังอยู่ตรงนี้ใช่ไหมเรามองที่โค้งๆเนี่ยด้านบนเนี่ยเขาเรียกว่าซุ้มล้ออ้างอิงแทนล้อหลังได้นะครับเพราะวัตถุประสงค์ก็คือให้ล้อหลังเราทับเส้นสีขาวนะเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อไม่ให้หน้ารถเราล่ะเลยเส้นสีเหลืองโอเค มองกระจกขวานะครับอ่าปล่อยรถไหล อ่าโอเคนะมองซุ้มล้อนะครับ ประมาณเอานะเพราะว่ามองยากเอาอีกนิดนึง อ่าสมมติพอได้แค่นี้โอเคนะอ่าแล้วก็เข้าเกียร์ว่าง N แล้วดึงเบรกมือ อ่านำกระจกขึ้นให้ครูทีทั้งสองข้าง เดี๋ยวเราลงไปดูกันนะครับ อ่ะลงไปดูกัน อ่าเห็นไหมก็ ล้อหลังนะไม่ได้ทับเส้นสีขาวนะ
ครับ
ก็มาดูข้างหน้านิดหนึ่ง แต่ข้างหน้ารถเราไม่เลยเส้นสีเหลืองถือว่าโอเคนะครับแต่ถ้าเรามองจากกระจกนะค่อนข้างมองยากไหม
ยาก
มองยากเนาะมองยากว่าล้อหลังเราเนี่ยจะทับเส้นสีขาวได้ยังไงใช่ไหมเนี่ยอย่างที่ครูบอกครับน้องแซนเนี่ยเรามองโค้งๆตรงนี้
ครับ
นะครับเนี่ยตรงเนี้ยครูจะเรียกว่าซุ้มล้อ นะครับมองตรงนี้นะถ้าตรงกลางของ ซุ้มล้อคือตรงนี้อ่าก็จะอยู่ประมาณกลางของล้อหลังพอดีใช่ไหมเราก็จะประมาณจากตรงเนี้ย ให้อยู่ขอโทษทีนะให้อยู่บนเส้นสีลาย
เป็นสีขาว
ถูกต้องเพราะนั้นล้อก็จะประมาณทับเส้นสีขาวพอดีแต่ถ้าอย่างนี้ก็ไม่เป็นไรละเพราะอะไรไหมเพราะหน้ารถเรายังไม่เลย นะครับเส้นสีขาวเขามีไว้เพื่ออะไรรู้ไหมก็เพื่อพยายามให้ล้อหลังของรถทุกคันเนี่ยเวลาถอยนะให้ล้อหลังทับเส้นขาวเพื่อที่จะไม่ให้ท้ายรถเนี่ยล้ำอีกฝั่งหนึ่งนะแต่ถ้าเป็นโซนตรงนี้นะ
เพื่อให้ไม่
ด้านนี้ก็จะเป็นรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาใช่ไหมแต่ถ้าเป็นโซนด้านนู้นเห็นไหม
ครับ
ล้อหลังของฝั่งนี้กับฝั่งนู้นนะ จะต้องทับเส้นขาวเพื่อไม่ให้ท้ายรถมาชนกันนี่คือวัตถุประสงค์ของเส้นที่เขามีไว้นะครับเพื่อให้ล้อ ทับบนเส้นสีขาวพอดีนะอ่ะรถจะเป็นไงค่อนข้างกลางไหม
กลาง
อ่าดูฝั่งนี้ กลางไหมอ่าสวยเลยไหม ถือว่าถอยที่เดียวได้เลยไหม เออหลักง่ายๆในการถอยเข้าซองนะถอยด้านไหนมองด้านนั้นและชิดด้านนั้นไว้ก่อน เราถอยด้านขวาใช่ไหมเราก็ต้องชิดคันสีลาย
สีดำ
สีดำเอาไว้ก่อนนะชิดไว้ก่อนถ้าชิดคันสีดำแล้วนะโอกาสจะมาชนคันสีแดงนี่น้อยมากเลย ชิดคันสีดำแล้วนะครับพอคันสีดำไม่ชนแล้วเราต้องมองคันสีลาย
สีแดง
สีแดงถือว่าคันที่หนึ่งนะเราคือ
คันที่สอง
สองคันดำคือ
สาม
พอถ้าคันดำไม่ชนแล้วมองกระจกซ้ายเพื่อมองคันสีแดงคือคันที่หนึ่งเวลาถอยมาจะเห็นหน้ารถเขาก่อน พอถอยต่อเห็นกลางรถแล้วจะรู้ได้ไงว่าไม่ชนคันสีแดงเห็นท้ายรถเขาพอท้ายรถเขาไม่ชนปุ๊บพวงมาลัยอย่าเพิ่งคืนนะถอยต่อถอยต่อพอรถตรงปุ๊บเราก็คืนกลับ
คือพอ
ถ้าเราคืนไม่ทันเราหยุดก่อนก็ได้แล้วคืนกลับพอคืนกลับแล้วเราก็ถอยเลยนะครับนี่คือการถอยหลังเข้าซองทางด้านไหน
ทางด้านขวา
ใช่โอเคทางด้านขวาครับไปเดี๋ยวเราจะขับออกนะ อ่าเดี๋ยวจะแนะนำวิธีการขับออก โอเคเหยียบเบรกเข้าเกียร์ดีเอาเปิดไฟเลี้ยวขวาครับทำไมต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาเพราะเรามาจากทางด้านซ้ายเวลาออกต้องออกทางด้าน
ขวา
อ่าเห็นไหมต้องดูตามดูตามลูกศรนะแต่ลูกศรนี้เป็นลูกศรเก่านะจะมีทั้งเฉียงไปไปทางซ้ายไปทางขวานะแต่เมื่อกี้เราจำได้เนี่ยว่าเรามาจากทางด้านซ้ายก็ต้องเลี้ยวไหนออก
เลี้ยวขวา
แต่ระวัง รถทางด้านขวามือเลยเขาจะสวนเลนขึ้นมานะครับโอเควิธีการขับออกง่ายๆก็คือว่าเราต้องปล่อยรถไหลไปตรงๆก่อนนะน้องแซนปล่อยรถไหลไปตรงๆนะแล้วก็มองซ้ายด้วยนะ ให้หัวไหล่ทางด้านขวามือเราเนี่ยอยู่ประมาณ ล้อหน้าของรถคันสีดำเอามองซ้ายซ้ำอีกที อ่า โอเคประมาณนี้นะเห็นไหมเห็นหัวไหล่เราไหมอยู่ประมาณล้อไหน
อยู่ล้อหน้า
อ่าหรือหรือเราจะให้นี่ประมาณนี้ได้เหมือนกัน ปลายกระจกทางด้านขวาเนี่ยอยู่ประมาณไฟหน้าเขาก็ได้เหมือนกันแต่ถ้าปลายกระจกอาจจะมองยากนิดนึง หลายคนบอกว่าหัวไหล่เราตรงกับล้อนี่จะง่ายกว่าใช่ไหมครับอ่ามองซ้ายซ้ำอีกทีนะอ่าแล้วเราปล่อยรถไหลช้าๆ อ่าแล้วหมุนขวาให้สุดเลย มองหน้ารถเรานะจะล้ำไปฝั่งนู้นไหมอ่ามองจากกระจกนี่ดูจากกระจกนี่เห็นไหมชนไหม
ไม่ชนครับ
ยังไงก็ไม่ชนรับประกันได้โอเคเดินหน้าเข้าไปนะครับอ่าพอหน้ารถตรง อ่าขึ้นมาเลยกลับครับโอเคอายุด นะครับนี่ก็คือวิธีการถอยหลังเข้าซองทางด้าน
ขวา
ขวานะครับครูจะเรียกว่าลักษณะแบบนี้คือการถอยแบบรัศมีกว้างก็คืออะไรเราจะหักหัวรถเฉียงซ้ายขึ้นไปเนื่องจากถนนตรงกลางเนี่ย เป็นถนนที่ค่อนข้างกว้างนะโอเคครับเพื่อนๆเห็นคลิปนี้แล้ว ก็ลองไปฝึก ดูได้นะครับสวัสดีครับ